สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Gamyui Channel ในช่วง Gamyui cutie baby ค่ะ ตอนนี้นะคะ จะเป็นตอนพิเศษไม่ใช่ตอนที่หนูเป็นเด็กในปี 2012 หรือว่าไม่ใช่เป็นเด็กในอนุบาล 3 ไม่ได้เป็นเด็กประถม แต่จะเป็นตอนไหนนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
<laughs>
เด็กที่ร่าเริงนะ มันไม่ คนที่
อ่า อ่า
เขาถามเลยว่า บ้านนี้บ้านแม่ลูกอ่อนไม่ใช่เหรอ
อ่าเพลงเดียวกับ Gamyui เลยอ่ะ
เสียงเด็ก มันไม่ค่อยร้องไม่ร้องนอกจากว่า มันหิวแล้วมันไม่ได้กินมันงอแงหน่อยแต่ก็ไม่ได้ร้อง
มิมี่เดินไหมลูก
ไม่มีเลย
อ่า มิมี่เดินไปหาป้าแล้ว
บีบี้หน้าเหมือนเด็กจีนเลยอ่ะ
โอเค Gamyui พอก่อนนะคะ Gamyui
โอเค ขอไปเล่นกับน้องก่อน
ค่ะ
เพื่อนๆก็ได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะว่าวิดีโอนั้นเป็นยังไง นี่หนูได้เล่นกับน้อง แต่ว่าหนูจะเฉลยอะไรให้ จริงๆแล้วหนูไม่มีน้องค่ะ แต่ว่าน้องคนนั้นเป็นลูกของคุณลุงกับคุณอานะคะ ซึ่งน้องคนนั้นเป็นผู้หญิง ชื่อว่ามิมี่นะคะ ตอนนั้นหนูได้มีโอกาสไปสวัสดีปีใหม่คุณลุงนะคะ แล้วก็เผอิญว่านึกว่าจะมาแค่หนูปาแม่คุณย่าแล้วก็คุณอานะคะ แต่ที่ไหนได้ล่ะคะ มากันหลายคนเลยค่ะทำให้หนูรู้จักกันหลายคนเลยค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีน้องมิมี่กับคุณลุงแล้วก็คุณอาด้วยนะคะ น้องมิมี่ก็น่ารักมากเลย ก็มีร้องไห้บ้างมี happy บ้างนะคะ หนูก็ได้เล่นกับน้องสนุกมากๆเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Gamyui Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย